สวัสดีครับประเด็นของติโม แวร์เนอร์วันนี้มีแรงกระเพื่อมขึ้นอีกแล้วนะครับแม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะมันยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะฮะต้องรอสถานการณ์ของฟุตบอลกลับมาเล่นได้ก่อนครับแต่ว่าข่าวสารเนี่ยมันไม่มีหยุดทำงานครับก็เลยหยิบยกมาคุยในเรื่องของวันนี้นะครับย้อนเท้าความนิดนึงครับว่าติโม แวร์เนอร์กับลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะล่าสุดนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับมี บทสัมภาษณ์อ้างอิงจากทางเยอรมนีครับบอกว่าติโม แวร์เนอร์เนี่ยพร้อมนะฮะ ถ้ามีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเข้ามาซื้อในเงื่อนไขฉีกสัญญาเนี่ยนะครับด้วยค่าตัว52ล้านปอนด์เนี่ยถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะพร้อมที่จะเดินทางและก็ย้ายไปร่วมทีมทันทีนั่นคือสิ่งที่เรารู้อันล่าสุดนะครับแม้ว่าจากทางไลป์ซิกเนี่ย ทางบริหารและก็ผู้อำนวยการเนี่ยจะออกมาตอบโต้ว่าเฮ้ยยังไม่มีข้อเสนอใดเข้ามาเลยนะฮะแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราทราบครับว่าล่าสุดเป็นแบบนั้นแต่วันนี้ครับมันมี2ประเด็นผมแบ่งเป็น2ขั้ว ใหญ่ๆแล้วกันครับอันดับแรกเนี่ยมาจากคริสเตียนฟ็อกครับคริสเตียนฟ็อกเนี่ยเป็นนักข่าวของ Sport Bild แล้วก็เชี่ยวชาญเป็นวงในมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับ FC Bayern Munich นะฮะ เวลาพูดอะไรออกมาหรือว่าโพสต์อะไรออกมาใน Twitter เนี่ยมักจะมีน้ำหนักเสมอคริสเตียนฟ็อกบอกว่า ติโม แวร์เนอร์จะไม่ย้ายมาที่ FC Bayern Munich อย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในใจของเขาเนี่ยตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าจะไปร่วมงานกับเยอร์เกนคล็อป นี่คือก้อนแรกนะครับ ขณะที่อีกสื่อหนึ่งนะฮะ เป็นของ Sport Bild เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นแค่ซุปทางสกู๊ปข่าวออกมารายงานครับบอกว่าพี่เสือเนี่ยฮะเสือใต้ จริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยมันปักหมุดเรียบร้อยแล้วและก็ไม่ใช่ติโม แวร์เนอร์ด้วยนะครับคนที่พี่เสืออยากได้จริงๆก็คือเลอรอยซาเน่ ปีกของแมนซิตี้ที่ขาหักพักยาวไปตลอดทั้งปีนะฮะ แล้วมีการเปิดเผยว่าฮันซี่ฟริกนะฮะเทรนเนอร์ของพี่เสือเนี่ย ต่อสายโทรศัพท์คุยกับเลอรอยซาเน่เรียบร้อยแล้วคุยกันไปร่วมประมาณ30นาทีได้ แล้วก็เตรียมที่จะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการประเด็นตอนนี้เนี่ยนะฮะ แมนซิตี้ต้องการค่าตัว85ล้านยูโรแต่ว่า พี่เสือ บาเยิร์นมิวนิกอยากจะจ่ายเต็มที่ที่สุด70ล้านยูโรอันนี้ต้อง มาคุยกัน ถ้าเรามองแค่ก้อนนี้นะฮะพอจะทราบได้ว่า ติโม แวร์เนอร์ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของบาเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้อีกก้อนหนึ่งที่มันตามมาครับ เป็น จานลูก้า ดิมาซิโอครับนักข่าวของสกายอิตาลีนะฮะ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีน้ำหนักแล้วก็มีความน่าเชื่อถือพอสมควรดิมาซิโอเนี่ยบอกว่า เอเจนต์ของติโม แวร์เนอร์เริ่มติดต่อมาทางยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลานครับมีการพูดคุยกันแล้ว ว่าสนใจไหมนี่กองหน้าระดับทีมชาติเยอรมนีนะครับมากำลังเนื้อหอมเลยผลงานยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้ อินเตอร์กับยูเว่สนใจหรือเปล่า สรุปประเด็นตรงนี้นะฮะ แรงกระเพื่อม2ก้อนใหญ่ๆคือ บาเยิร์นไม่สนใจแวร์เนอร์ อีกก้อนคือเอเย่นกำลังทาบทามไปทางยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลานว่าสนใจแวร์เนอร์หรือเปล่า คราวนี้เนี่ย ฝั่งที่อยู่ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ย ยืนรออย่างเดียวครับ สรุปประเด็นง่ายๆคือตอนนี้นะฮะ ติโม แวร์เนอร์เนี่ยอยากมาลิเวอร์พูลแต่ว่าลิเวอร์พูลยังนิ่งอยู่ ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจนะตอนนี้โรคระบาดตอนนี้มันยังติดต่ออะไรกันไม่ได้แล้วก็ทำไปก็ดูอาจจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ เอเย่นก็เลยร้อนตัวครับว่าอ้าวเฮ้ยมันจะยังไงวะมันจะยังไงจะมีการดีลนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าเลย อาจจะออกข่าวใช้คำว่าอาจจะแล้วกันนะฮะ ออกข่าวบอกว่าไปคุยกับยูเว่แล้วไปคุยกับอินเตอร์แล้ว เหมือนส่งสัญญาณครับเหมือนส่งสัญญาณว่า ลิเวอร์พูล จะทำอะไรก็รีบทำนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยมันมียูเว่กับอินเตอร์สนใจอยู่นะ ตอนนี้ไอ้ตัวละครเครื่องมือที่ใช้อย่าง พี่เสือเนี่ยมันไม่เอาแล้ว <laughs> พี่เสือจะไปเอาเลรอยซาเน่แบบเต็มตัวแล้วคราวนี้ก็ต้องเปลี่ยน แรงกดดันใหม่ก็คือยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลานนะครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือง่ายๆเลยครับ ลิเวอร์พูลยังคงถือไพ่เหนือกว่า ถ้าเรามองตามสื่อนะฮะนักเตะสนใจอยากมาร่วมทีมแล้วก็มี ขอบเขตเวลาใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาได้ถึง15มิถุนายนนะครับในราคา52ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย30เมษายน เหลืออีกประมาณเดือนครึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลยังมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยังสามารถ ถือไพ่เหนือกว่าได้ไม่ต้องรีบร้อนอะไรดูสถานการณ์กันต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าใครคาดหวังเรื่องของดีลติโม แวร์เนอร์ ผมยังเชื่อว่าเวลาขอบเขตตรงนี้นะฮะอย่างน้อยอีกเดือนครึ่งครับที่ต้องรอต่อไปก่อนที่จะจบในวันที่15มิถุนายน แต่ มีความเป็นไปได้เกินครึ่งครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะเกินครึ่งที่ติโม แวร์เนอร์ จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนก็ตามแต่เพราะว่านักเตะมีใจและสโมสรก็ถือว่าให้เหนือกว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เอเย่นเพื่อออกข่าวเพื่อจะกดดันลิเวอร์พูลว่ารีบจัดการหน่อยแค่นั้นเองครับ สวัสดีครับ